สิ่งที่บอกตั้งแต่ทำมามีมีมีเธอแต่ที่ว่าแบบ
เละสุด เลยค่ะ
เออเสียหนักสุด
กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยเราก็ไม่อยากเสียมันไปกับอะไรที่ ที่โง่ๆนะคะ ร้องไห้หนักมากนะคะ กำลังจะเสียเงินพี่น้องเสียเงินกับ กับเรื่องไม่ค่อยเป็นเรื่องนะคะ ถ่ายไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะอย่าทำน้ำมันหมด จากเรื่องเล็กอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะอันนี้ก็คือประสบการณ์ตรงนะคะ เดี๋ยวเรา เราเท้าความให้ฟังก่อนนะคะพี่น้อง ก็คืออาการตอนแรกนะคะก็ น้ำมันหมดธรรมดานี่นะคะแต่ว่า พอมาแยกน้ำมันนะคะพอมาแยกแล้วน้ำมันมันไม่เข้านะคะ แยกแล้วติดค่ะพี่น้องติดแต่ว่า ติดแล้วก็วูบดับนะคะแล้วก็ต้องแยกช่วยตลอดไม่งั้นก็จะวูบดับนะคะตอนแรกก็คิดว่าเป็นย้อน อากาศแยกไปแยกมาค่ะ น้ำมันเครื่องเข้าไปผสมในน้ำมันโซล่าแล้วก็น้ำมันโซล่าก็เข้าไปผสมอยู่ในน้ำมันเครื่องนะคะสรุปก็คือหนักกว่าเดิมอย่างที่เห็นเลยค่ะพี่น้อง หนักกว่าเดิมนะคะต้องยกไปเช็คแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็คาดหวังว่ามันจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆนะคะอย่างเช่นการมีอากาศ อยู่ในระบบน้ำมันนะคะ ก็ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ สบายใจไปค่ะพี่น้องเพราะว่า มันน่าจะเสียไม่เยอะนะแต่ว่าถ้าหนักกว่านั้นเนี่ย ระบบหัวฉีดกับระบบปั๊มของ Common Rail นี่มันค่อนข้างจะราคาสูงเอาเรื่องนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็รอดูผลอีกทีนึงนะคะหลังจากที่ทาง <coughs> ทางอุดรเช็คนะคะ มาแล้วนะ ทำงานดีมากนะคะละเอียดรอบคอบนะคะ มีการวัด เข้าสายไฟไม่ได้นะคะ ก็ยกลงเรียบร้อย
ไม่เคยเจอในเคสแบบเธอเอางี้ดีกว่า
ค่ะค่ะ
เพราะเขาบอกเอาไปก็ใช้ไม่ได้นี่สปริงข้างในข้างในตรงเนี้ยมันแตกหมดเลยแต่ของเธอข้างในข้างในหรือตรงเนี้ยไฟเบอร์ตรงนี้แตกหมดเลยมันจะต่างกันไงแตกคนละแบบนี่ไงนี่ไงน้องหนูจ๋ามานี่
ค่ะ ค่ะ
นี่ไงปอกเคยไหมเนี่ยมันเป็นเงี้ยเป็นตามมดพี่เลยเปลี่ยนไปสองตัว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เออก็เนี่ยแม่ก็จะเอาพอเส้นพอข้างในด้วยนี่ปลายเข็มส่วนปลายเข็ม
ค่ะ
นี่ไงเห็นไหมนี่
ค่ะ
ไม่หนึ่งตัว
ไม่
เอองั้นจะประกอบให้ป๋องไปก็จริงที่บอกตั้งแต่ทำมามีมีมีเธอแต่ที่ว่าแบบ
เละสุด <laughs> เลยค่ะ
เออเสียหนักสุด
อืม
สามตัวมีแต่คนอื่นเปลี่ยนไปแล้วเขาจะไม่มีเปลี่ยนเลยไงแต่แบบมันจะไม่มันจะไม่ลามพวกนี้ปลายมันแตกพวกนี้ปลายเล็กๆถ้าเธอลองไว้ขยายดูมันจะเป็นร่องเล็กๆนิดเดียวแต่ก็คือตัวนี้คือตัวต้านแรงดัน
ค่ะ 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 มันจะฉีดฝอยได้ไหม
ใช่ถูกต้องมันไม่มีแรงต้านดันคือมันไม่มีแรงดันของฉีดพุ่ง
ค่ะ ค่ะ
พุ่ง pressure ออกมางั้นเดี๋ยว
อันนี้คือ ข้างในคือเละเลยนะคะ ตรงนี้ ข้างในคือเป็นเศษ ข้างในเป็นเศษอย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง เอาให้เบิ่ง ค่ะ ข้างในก็แตกละเอียด อย่างนี้เลยนะ เพลาปั๊มก็แตก ไม่มีอะไรใช้ได้เลยในปั๊มนะคะ มีแค่ ลูกปั๊มกับเสื้อปั๊ม นอกนั้นคือ ใช้ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าเอาลูกใหม่เลยก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ Common Rail ของฮีโน่พี่น้อง ราคาจะค่อนข้างสูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็เลย ไม่ได้เอาลูกใหม่ก็เปลี่ยนเฉพาะส่วนที่มันเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนเป็นบางส่วนนะคะ สาเหตุนะคะ สาวตั๋นอยากรู้ว่าสาเหตุที่ทำให้เพลาปั๊ม แตกได้เกิดจากอะไรบ้างนะคะ ก็ขอสอบถามนะคะ ผู้ใดมีความรู้ ผู้ใดมีประสบการณ์นะคะ ช่วยแชร์ ให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าเพลาปั๊มเนี่ย มันแตกได้ยังไงนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะน้ำมันหมด ก่อนจะน้ำมันเบิดเนี่ยพี่น้อง วิ่ง วิ่งปกติเลยนะคะ ก็จะมีควันดำ ควันดำก็เกิดก่อนอยู่แล้วนะคะ ควันดำเกิดอยู่แล้ว เพราะว่า น้ำมัน อ่า ไม่ได้หมดครั้งเดียวนะคะพี่น้อง เท่าที่สาวตั๋นนับก็ประมาณ ห้าหก ครั้งนะคะ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งสาวตั๋นให้ ให้คนมาขับแทนนะคะ ก็ไม่ว่ากันค่ะพี่น้อง อันใดพลาดไปแล้วก็ก็บ่ว่ากัน ถือว่าเป็นประสบการณ์พี่น้อง อันนี้ก็ไม่ไม่โทษใครนะคะ บ่บ่ให้เกิดการว่าเอาเป็นหยังคือน้ำมันเบิดโน่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วมันก็มีเหตุและมีผลมาแล้วนะคะ แล้วก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์กันไปนะคะ เราไม่โทษกันนะ แต่ว่าสภาพที่เกิดขึ้นนี่ถือว่าเละมากนะ ปั๊มนี่เละมาก ขนาดเจ้าของร้านก็บอกว่าไม่เคยเจอเคสที่เละขนาดนี้นะ ปั๊มพังขนาดนี้ได้ยังไงนะ เป็นสาเหตุนี่เป็นเพราะว่าน้ำมันเบิดแค่นั้นเองนะคะ ใช่ไหม ก็ปกติก็ขับมาปกติเลยนะคะ พอพังก็คือพังแบบพังมากๆนะคะ ผู้ใดมีความรู้นะ ผู้ใดเคยมีประสบการณ์ก็ ช่วยแชร์ให้สาวตั๋นฟังหน่อยพี่น้อง เพราะว่าสาวตั๋นก็ไม่ได้มีความรู้ในด้านของ ปั๊มหรือหัวฉีดนะคะ ทีนี้เรามากันที่หัวฉีดนะคะ หัวฉีด หัวฉีดนี่ค่อนข้างจะเป็นโรคประจำตัวของ Hino Series ห้านะคะ โรคประจำตัวเลยล่ะ ตั้งแต่ขับมาสาวตั๋นเปลี่ยนมาสามรอบ เอาไม่ใช่สามเกือบสี่แล้วมั้งคะ จำไม่ค่อยได้ คือน้ำมันหมูน้ำมันอะไรอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันไม่สะอาดเติมไม่ได้เลยนะคะ เติมคือพังอย่างเดียว น้ำมันที่ปั๊มสายใช้ได้ พวกคอมมันเร็วนี่คือแตะไม่ได้เลยค่ะ พังนะคะ ตอนออกรถมาได้เดือนสองเดือนนี่แหละพี่น้อง ออกจากศูนย์ใหม่ๆเลยนะคะ แกะกล่อง ไปเผลอเติมน้ำมันไม่สะอาดนะคะ เรียบร้อยหัวฉีดค่ะพี่น้อง หัวฉีดหกหัว ก็เอาเข้าศูนย์ฮีโน่นะคะ แต่สมัยนั้นนี่ไม่มีอู่นอกอย่างนี้นะคะ มีแต่ศูนย์เท่านั้นนะ เพราะว่ามันเป็นรถรุ่นแรกที่ออกมาที่เป็นระบบคอมมันเร็วนะคะ ระบบไฟฟ้ารุ่นแรกที่ออกมาค่ะพี่น้อง ก็เลยจะไม่มีช่างข้างนอกทำนะคะ เราต้องเข้าศูนย์เท่านั้น แล้วเมื่อก่อน หัวฉีดหัวละสองหมื่นนะคะ หัวละสองหมื่นหกหัว หมดไปตอนนั้นสองแสนสี่หมื่นนะคะ สองแสนกว่า ค่ะ รอบนั้นแค่เพราะว่าน้ำมันไม่สะอาดแค่นั้นเองนะคะ รอบนั้นนะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ เพราะว่ามีมีอู่นอกที่เปลี่ยนเป็นบางส่วนได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้คือปลายไหม้นะคะ เห็นไหมคะ เสื้อใช้ไม่ได้สองตัวนะคะ เสื้อเอ่อมันไล่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไส้ใน หัวฉีดสองตัวไม่มีกำลังนะคะ แล้วก็อีกสี่ตัว ก็กำลังไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะสาวตั๋นก็เลือกเปลี่ยนเบิดทุกตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปเลือกเปลี่ยนบางตัวสุดท้ายมันก็ มันก็สิไปดึงหัวอื่นให้เสียนำอยู่ดีนะคะ ก็เลยเลือกเปลี่ยนทั้งหกหัวนะคะ นี่ก็คืออะไหล่ที่เปลี่ยน นะคะ นี่คืออะไหล่ที่เปลี่ยนทั้งหมดนะคะ ถ้ามันจำเป็นต้องซ่อมเราก็ต้องซ่อมเขานะคะ เพราะว่าเขาหาเงินให้เรานะคะ รถสาวตันนี่อยู่ด้วยกันมาหลายปีนะคะ จนสาวตันรู้สึกว่าโอ้รถรถนี่ช่วยช่วยเราไว้เยอะนะคะ หลายครั้งที่จะเกิดเหตุรุนแรงนะคะ ก็กลายเป็นอ่าไม่มากนะคะอ่าสาวตันเคยลูกหลุดครั้งหนึ่งพี่น้อง ลูกหลุดเพราะว่าสลักมันไม่ลงนะคะ มันก็พาเรามาถึงปลายทางนะคะ จนกระทั่งสิถอยเท่พี่น้องมันจังหลุด นี่คือความ จะบอกว่าฝากชีวิตไว้กับดวงก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะคะ ก็เราก็ระวังอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ระวังได้ทั้งหมดนะคะ บางครั้งก็ก็เกิดเหตุแบบนั้นขึ้นมาได้นะคะ สาวตันก็ถอย ถอยดันเท่พี่น้อง มันถึงหลุดนะคะ ก็ไม่อยากจะนึกภาพว่าถ้าสมมติว่ามันหลุดก่อนหน้าที่จะถึงที่ลงอ่ะ สภาพจะเป็นยังไง มันจะวิ่งไปไหนบ้างอันนั้นเราไม่รู้นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะเบรกแตกพี่น้อง ตอนนั้นกำลังลงภูมานะคะ ใส่ทรายมารถหนักพี่น้อง รถหนักมากนะคะ ก็เราก็ใส่ทรายลงมา อ่าเขาก็อดทนนะคะ ที่จริงเบรกมันน้ำมันเบรกมันจะหมดแล้วนะคะ ก็คือคำว่าเบรกแตกนี่คือน้ำมันเบรกมัน มันเหี่ยพี่น้อง น้ำมันเบรกเหี่ยพอน้ำมันเบรกเบิดปุ๊บเนี่ยเบรกเราจะไม่อยู่นะคะ เรารถสาวตันมันเป็นไม่ใช่ระบบลมเหมือนรุ่นใหม่นะคะ มันเป็นตัวแม่นี่เป็นเบรกน้ำมัน ส่วนตัวลูกจะเป็นเบรกลมนะคะ ตอนนั้นเบรกลม ทำงานไม่เต็มที่นะคะ ก็คือเอาไม่อยู่แน่นอน พอน้ำมันเบรกหมดก็เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ลงภูไปเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เหมือนรถเขาก็ช่วยเรานะคะ เขาก็ผ่อนหนักให้เป็นเบา ก็ไม่ได้ชนอะไรนะคะ ไม่ได้คว่ำด้วยนะคะ อันนั้นก็ผ่านไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็อีกหลายครั้งนะคะพี่น้อง สาวตันก็เลยเชื่อว่าเนี่ยรถรถเท่านี่มีแม่ย่านางอยู่ดีพี่น้อง มีแม่ย่านางจริงๆนะคะ วันนี้ที่มาพร้อมกับเงินก็คืออ่าพวงมาลัยรับลูกชายกลับบ้านนะคะพี่น้อง ปกติสาวตันขับรถนี่บ่ค่อยบ่ค่อยแบบถือหยังดอกพี่น้องบ่ค่อยได้กราบได้ไหว้ดอกพี่น้อง แต่ว่าวันนี้ก็เอาพวงมาลัยมารับลูกชายกลับบ้านนะคะ ก็หวังว่าเขาจะหาเงินให้เราอีกเยอะๆนะคะ ในยุคในยุคนี้นะคะ พี่น้องต้องยอมรับว่ายุคนี้นี่ หาเงินยาก เนี่ยเรากำลังต่อสู้ในยุคที่รถถูกยึดกันเป็นว่าเล่นนะคะ รถมือสองล้นตลาดนะคะ พี่น้องไปเช็คดูได้นะคะ ทีนี้ เอ่อรถบรรทุกตัดราคากันเอง เพื่อให้เจ้าของได้งานได้เงิน ตัดราคากันเองจน จนลืมนึกไปว่าวันหนึ่งเราต้องซ่อมนะคะ แล้วเวลาเราซ่อมเราไม่ได้ซ่อมหลักหมื่นนะเนี่ยอย่างเช่นสาวตันเนี่ย เวลาซ่อมนี่ก็คือหลักแสนเลยนะคะ ขั้นต่ำก็คือหลักหมื่น เราซ่อมกันทีเราซ่อมหลักแสนนะคะ บางทีเวลาเราเราวิ่งรถนั้นเราก็อย่านึกแต่ว่าเราเราเหลือเท่านี้เท่านั้นพอได้งวดรถมันมันไม่ได้นะคะ แต่ว่าสมัยนี้นี่คือ พอไม่มีระบบมาควบคุมกฎเกณฑ์ราคา ก็เกิดการตัดราคา เพื่อให้ตัวเองอยู่รอด คนทุกคนก็อยากได้งานกันทั้งนั้นนะคะพี่น้อง แต่ว่า พอมันไม่มีระบบนะคะสิบคนเนี่ย ถ้ามีสิบคนคุยกันว่า เอ๊ะเฮาสิแล่นราคานี่ละเฮาอยู่ได้ราคานี่ แต่ว่ามีหนึ่งในสิบบอกว่า ฉันอยากจะได้งานของพวกเธอทั้งหมดเลยนะคะฉันจะไปตัดราคาพวกเธอเนี่ย ลูกค้าก็ชอบสิคะลูกค้าก็ชอบ เพราะว่าคนลูกค้าก็ต้องไปแข่งขันอีกทีนึง ไม่มีใครไม่ชอบของถูกค่ะพี่น้อง ทีนี้พอ หนึ่งในสิบ ตัดราคาลงมา ทีนี้ เก้าในสิบก็จะ อ้าวเดี๋ยวงั้นฉันเนี่ยจะหันราคาลงมาอีก เพื่อให้ฉันได้แล่นงานนะคะพี่น้อง แล้วถ้าทุกคนคิดเหมือนกันหมดล่ะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สุดท้ายราคาที่เราวิ่งจะต่ำกว่า กว่าที่มันควรจะเป็นนะคะพี่น้อง แม่นอยู่ว่าว่าหักออกมาแล้ว เหลือบางที่บ่เหลือพี่น้องเราตันก็บ่เข้าใจว่าแล่นกันได้จั่งใดนะคะ ทีนี้พอต้องซ่อมนะคะกลับกลายเป็นว่าเราไม่มีเงินที่เก็บไว้สำหรับจะซ่อมรถเลย นะคะ แต่ว่ารถก็จำเป็นที่จะต้องจำเป็นที่จะต้องแล่นงานแม่นบ่คะพี่น้อง แล้วเราทำยังไงทีนี้ เราก็ต้องหาเงินมาซ่อมต่อให้ต่อให้ เราจะ ไม่รู้ว่ามันจะทำกำไรให้เราได้ไหม เราก็ต้องซ่อมมันนะคะ นั่นคือสภาวะที่เกิดขึ้นสาวตั๋นเชื่อว่า มันเกิดขึ้นกับหลายๆคนนะคะ ในตอนนี้นะคะ จ่มไปจ่มมากะกะยาวพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็เป็นคลิปนะคะที่ ที่ตั้งใจมาทำเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะผ่านพ้นช่วงเวลา นี้กันไปได้นะคะ ถ้า ถ้าเฮาผ่านช่วงนี้ไปได้พี่น้องก็ในอนาคตนะคะ ไม่มีสิ่งไหน ที่เราจะผ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้ที่พวกเราเจอทุกคนนะคะ ในช่วงนี้น่าจะเป็นจุดที่ไม่รู้ว่า ที่สุดหรือยังนะคะ แต่ว่าเป็นจุดที่ถ้าเราผ่านได้ ในอนาคตจะไม่มีสิ่งไหนที่ยากค่ะพี่น้อง การแข่งขันดุเดือดนะคะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ย เราก็ไม่อยากเสียมันไปกับอะไรที่ ที่โง่ๆนะคะ ที่ไม่ค่อยจะมีสาระเท่าไหร่นะคะ ได้ทอนหนึ่งพันบาทนะคะ อืมนี่ค่ะ ลูกชาย ลูกชายของแม่ เอาพวงมาลัยมาให้ลูกนะคะ สาธุ อันนี้ถังน้ำมันก็มีการ ล้างใหม่นะคะบ่แม่นล้างแบบเขย่าเด้พี่น้อง ผ่าถังล้างนะคะ มันจะได้สะอาดนะคะ ผ่าถัง
ผมเปลี่ยนโบโลแล้วก็กินเขาวนะครับผมยังอะไรมัน
อืม
ของน้ำ เปลี่ยนไหมครับบ่หัวละ
โอเคค่ะพี่น้องก็เสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้กำลังจะลองรถนะคะ เราจะเอารถไปลองนะคะทุกคน ไปลองรถกันมานะคะ นะคะมีอะไรบ้างอ่ะกินเพาปั๊ม transfer นะคะก็หัวฉีดใหม่ทั้งหกหัว แล้วก็อ่าอีกเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ